พาลูยาวันนี้ดีกว่าเมื่อวานพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้าขึ้นไปข้างบนเช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริงเพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณพัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่การเกิดผลรุ่งโรจน์และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจําในวันอังคารวันที่11เดือนที่6ในหัวข้อเรื่องจงนำสิ่งที่ดีออกมาและพระวจนะที่จะใคล้ควรและสามัคคีธรรมในพระธรรมฟิริมมนบทที่หข้อที่6 ข้าพเจ้าอาธิษฐานขอให้การที่ท่านมีส่วนร่วมในความเชื่อจะเกิดผลบ้างในความรู้ซึงถึงสิ่งดีทุกอย่างที่เรามีในพระคิดพี่น้องคะไล้พิก่อนในคลิจ,จกักเราเคยร้องเพลงที่กล่าวว่ามีสิ่งที่ดีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณผมชอบร้องเพลงนี้จริงๆจ,จ,จนกระทั่งวันหนึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าไม่ เราไม่อยากให้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับคุณและแน่นอนว่าเราก็ไม่อยากให้สิ่งที่เลวร้วายเกิดขึ้นกับคุณเช่นกันแต่เราอยากให้คุณทำให้เกิดขึ้นแทนและผมก็เข้าใจไม่นานผมก็ไปคลิจ,จักและประกาศกับทุกคนว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าให้แก้ไขผมและเราจะไม่ร้องเพลงนี้อีกต่อไปหลายปีได้ผ่านมาและผ่านไปและเราก็กำลังทำให้หลายสิ่งเกิดขึ้น ทุกที่ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้าพี่น้องคะให้สิ่งนี้ปักแน่นอยู่ในหัวใจคนคุณว่าสิ่งดีๆจะไม่กําลังเกิดขึ้นกับคุณพระคัมภีร์กล่าวไว้ในมัทธิวบทที่12ข้อที่35ว่าคนดีก็เอาของดีมาจากคลังแห่งความดีในตัวของเขาคนชั่วก็เอาของชั่วมาจากคลังแห่งความชั่วในตัวของเขาคุณเห็นไหมว่า สิ่งที่ดีๆที่คุณกำลังคาดหวังว่าจะเกิดขึ้นนั้นจริงๆแล้วอยู่ในตัวคุณจงนำสิ่งเหล่านั้นออกมาไม่มีประโยชน์ที่จะอธิฐานว่าโอ้องค์พระผู้เป็นเจ้าโปรโดอวยพรธุรกิจของข้าพระองค์ด้วยโปรโดประทานความโปรโดปันให้แก่ครอบครัวของข้าพระองค์มากขึ้นไม่พระองค์ได้ทำทุกสิ่งที่ควรทำแล้วพระคมภีกล่าวว่างานของพระองค์เสร็จสิ้นตั้งแต่การสร้างโลก เฮบุรูบทที่สข้อที่3เพียงแค่เข้าไปในสิ่งที่เขียนไว้เกี่ยวกับคุณพระคำพเก่าถึงสิ่งที่ดีๆที่มีอยู่ในตัวคุณในพระเยซูคริสต์ว่าการที่ท่านมีส่วนร่วมในความเชื่อและเกิดผลมากในความรู้สึงถึงสิ่งดีทุกอย่างที่เรามีในพระคิดฟิเลมอนบทที่1ข้อที่6สิ่งที่พระเจ้าคาดหวังคือการให้คุณเข้าไปในสิ่งที่เขียนไว้เกี่ยวกับคุณ ดยการเป่าประกาศว่าฉันมีแต่สิ่งที่ดีๆอยู่ในตัวฉันฉันผลิตสิ่งที่ดีๆจากภายในตัวฉันฉันเป็นเหินบหอกของสิ่งที่ดีเมื่อฉันมาถึงสิ่งที่ดีๆก็เริ่มขึ้นถ้าสิ่งเหล่านั้นกำลังเกิดขึ้นแล้วฉันจะนำมาเพิ่มขึ้นอีกจงคิดอย่างนี้แล้วปฏิบัติอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นความจริงขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า ฮาเลลูยาอาเมนให้เราเกก่าถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะพระบิดาที่รักขอบพระคุณที่ประทานทุกสิ่งที่ข้าพระองค์จำเป็นสำหรับชีวิตและในทางของพระเจ้า วันในข้าพระอง์นำสิ่งที่ดีออกมาจากภายในตัวข้าพระอง์และในทุกสิ่งที่ข้าพระอง์ทำข้าพระอง์แสดงออกถึงความเป็นเลิศความสมบูรณ์แบบความชอบธรรมข้าพระอง์มีความเข้าใจในความล้ำลึกและความลับ ในขณะที่นำความคิดที่สร้างสารรค์และความเจริญรุ่งเรืองของพระเจ้าออกมาจากภายในในพระนามของพระเยซูอาเมนพี่น้องคะพระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่าสิ่งที่พระเจ้าคาดหวงังคือการให้คุณเ,เข้าไปในสิ่งที่เขียนไว้เกี่ยวกับคุณคะ่ะ และสิ่งดีๆที่คุณกำลังคาดหวังว่าจะเกิดขึ้นนั้นจริงๆแล้วทุกสิ่งอยู่ในตัวคุณแล้วดังนั้นจงนำสิ่งเหล่านั้นออกมาและทำให้เกิดเป็นพราพรไปสู่คนที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะพระเจ้าสำกำลังค่ะหากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซูและมีความปรารถนาะในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคิดเป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณโดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะข้าพเจ้าเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าทรงตายบนกางเขนเพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชนและเป็นอยู่วันนี้ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่าพระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ขึ้นมาจากความตายข้าพเจ้าจะรอดขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้าในชีวิตของข้าพระเจ้าและข้าพระเจ้าจะติดตามพระองค์ตลอดไปในพระนามพระเยซูอาเมนขอแสดงความยินดีด้วยนะคะตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้วเราขอหนุนใจให้คุณอินบ็อกเข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริงพร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณเพื่อคุณจะสามารถรับอาหารไฟจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่เพื่อการจเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคิด